วิษณุโยธิน นะครับ แล้วก็
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า แบบมีส่วนร่วมม่วงสามสิบร่วมใจสู้ภัยโควิดที่หอประชุมอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อพบปะและให้กำลังใจผู้นำชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านซึ่งทำงานอย่างหนักในการช่วยบุคลากรทางการแพทย์ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พร้อมประกาศชัยชนะการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบ หนึ่งร้อย ล้านโดส อย่างไรก็ตามกระทรวงสาธารณสุขจะเดินหน้าจัดบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนต่อเนื่องและให้หน่วยงานสาธารณสุขเร่งค้นหาผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนสื่อสารทำความเข้าใจถึงประโยชน์ของวัคซีนและให้เข้ารับการฉีดวัคซีนร่วมมือกับฝ่ายปกครองและท้องถิ่นจัดบริการเชิงรุกในพื้นที่ที่เข้าถึงยากเช่นชุมชนชาวเขากลุ่มผู้ป่วยบ้านติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางเองได้รวมถึงเปิดโอกาสให้กลุ่มแรงงานต่างด้าวทั้งที่ได้รับอนุญาตแล้วและยังไม่ได้รับอนุญาตเข้ารับการฉีดวัคซีนให้มากที่สุดเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ประชากรทุกกลุ่มที่อยู่ในประเทศ จากนั้นนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเดินทางไปเปิดโรงพยาบาลอำเภอม่วงสามสิบอย่างเป็นทางการพร้อมทางเยี่ยมชมห้องต่างๆในโรงพยาบาลและพบปะให้กำลังใจแพทย์พยาบาลรวมถึงประชาชนที่เดินทางมาใช้บริการที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีเปิดโครงการขยายปรับปรุงตึกผู้ป่วยนอกเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่บริการให้เพียงพอรวมทั้งเตรียมความพร้อมต่อการขยายตัวและเข้ารับบริการของประชาชนที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นซึ่งโรงพยาบาลม่วงสามสิบได้มีการดำเนินการให้บริการผู้ป่วยตลอดระยะเวลามากกว่า สามสิบแปด ปีมีผู้ป่วยมารับบริการมากขึ้นจนต้องเพิ่มจำนวนเตียงรับผู้ป่วยจากโรงพยาบาล หนึ่งร้อย เตียง สามสิบ เตียง หกสิบ เตียงและให้บริการจริง แปดสิบสี่ เตียงในปัจจุบันโดยให้บริการประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบอำเภอม่วงสามสิบจำนวน แปดหมื่นสี่พันหกร้อย คนด้วยบริบทของพื้นที่อำเภอม่วงสามสิบซึ่งเป็นรอยต่อและทางผ่านหลักของประชาชนจากพื้นที่ใกล้เคียงหลายพื้นที่ได้แก่อำเภอหัวตะพาน อำเภอลืออำนาจ อำเภอพนา และอำเภอเหล่าเสือโก้กซึ่งมีความจำเป็นต้องรองรับการให้บริการจากประชาชนพื้นที่ใกล้เคียงดังกล่าวโดยมุ่งหวังให้ประชาชนผู้รับบริการได้รับบริการที่มีคุณภาพอันจะส่งผลให้มีสุขภาพที่ดี